สวัสดีครับ PetchDee Computer จังหวัดสุรินทร์นะครับผม วันนี้ผมจะให้มาดูนะครับกล่อง Sx นะครับ มันจะไม่มีสัญญาณนะครับ เห็นไหมครับไม่ว่าจะช่องเจ็ดช่องอมรินทร์ช่องสาม เปิดไปไม่ใช่ว่าช่องรายการเข้ารหัสนะครับคือมันไม่มีสัญญาณเลยนะครับผมเนี่ยมันไม่มีสัญญาณใดเลยนะครับ ระบบช่องอะไรนี่เปิดไม่ได้นะครับหายเงียบไปเลยนะครับลองไปที่เมนูนะครับ ใส่รหัสเลขศูนย์สี่ตัวแล้วไปที่ ตั้งค่าระบบนะครับดูการตั้ง ติดตั้งค่า โอ ที เอ นะฮะ นะนี่กำหนดอันนี้กำหนดเขากำหนดไว้มันก็ไม่ไม่หายกำหนดเป็น standard หรือกำหนดเป็น user ก็ไม่ได้นะฮะลองไป standard ดูนะครับ standard นะครับแล้วก็กดเมนูแล้วก็กดต้องการบันทึกก็บันทึกนะครับ รอดูมันจะ reset เครื่องใหม่นะครับมันจะ โอ ที เอ มัน โอ ที เอ ไม่ได้นะครับ นี่คือปัญหาของรุ่นกล่องรุ่นเก่า Sx นะครับมันไม่สามารถที่จะ โอ ที เอ ซอฟต์แวร์เข้าไปใหม่ได้นะครับเพราะว่ารุ่นนี้นี่เขาปิด บริษัท PSI เขาปิดไม่ให้อัพ โอ ที เอ หรือเขาไม่ส่งเขาไม่ส่งซอฟต์แวร์ ตัวนี้มาเพราะว่าเขาต้องการให้ซื้อกล่องใหม่นะครับ ปัญหาก็คือว่ามัน โอ ที เอ ไม่ได้มันก็เลยไม่มีสัญญาณนะครับเห็นไหมครับ มันขึ้นมาอย่างนี้ มันขึ้นอย่างนี้มาเห็นไหมฮะ มันก็กระพริบไปเรื่อยๆกำลังตรวจสอบซอฟต์แวร์ โอ ที เอ โปรดรอสักครู่มันก็ ขึ้นอย่างนี้ reset กลับไปกลับมาบางทีพอขึ้นมาได้มันก็ ไม่มีอ่ะผมดูช่องห้า เอ็น บี ที ปกติมันจะใช้ได้นะพวกนี้เปิดได้เนี่ย ปกติมันจะเปิดได้เลยช่องอ่าทั่วไปนะ True for you อะไรก็ไม่ได้ไม่ใช่ว่าช่องรายการเข้ารหัสนะครับ คือมันไม่มีสัญญาณเลยนะครับ ปกติถ้ามันไม่ไม่มันไม่มีสัญญาณอย่างเงี้ยผมก็เคยสอนอยู่ครั้งหนึ่งเนาะกดเมนูแล้วก็ ใส่เลขศูนย์สี่ตัวแล้วก็มาเลือกตรงที่การตั้งค่าระบบ ตรงนี้นะครับ พอเรากำหนดตรงนี้นะ กำหนดตรงนี้นะมันกำหนดได้เปิดช่องปกติได้แต่ช่วงเวลาเขาล็อกรหัสมันจะขึ้นช่องสัญญาณเข้ารหัสผมพากำหนดตัวนี้คือศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์นะตัวนี้ สามหมื่น ตัวนี้ก็ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า ตัวนี้ผมให้เป็นของผมมันจาน C band ตัวนี้ผมเสียบเสียบหัว แอล เอ็น บี ของจาน C band นะครับ ผมปิดผมไม่ให้มัน โอ ที เอ เพราะว่ามัน โอ ที เอ ไม่ได้ นะครับตรงนี้ผมผมให้เป็นศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์นะครับ เสร็จแล้วผมก็ กดเมนูนะครับแล้วก็บันทึก ตัวนี้มัน reset กลับมาเนี่ยมันเปิดช่องพื้นฐานเขาเรียกว่าช่อง standard มันได้สาม เจ็ดอมรินทร์พวกอะไรเงี้ยมันได้แต่เวลามีแข่งบอลมันก็ขึ้นมาช่องรายการเข้ารหัสนี่คือปัญหา วันนี้ผมก็เลยว่าจะมาสอน การแปลงร่างของกล่องนะครับให้มันเป็นกล่องที่สามารถกล่อง PSI ที่สามารถอัพ โอ ที เอ ได้นะครับไม่ว่าเขาจะใส่ bit key อะไร มันจะมีซอฟต์แวร์เข้ามาอัพนะครับ อัพ โอ ที เอ ให้เปลี่ยนมันจะแก้ bit key นะครับแก้ bit key ให้เราได้หมดนะครับ ตัวนี้ผมตั้งค่าเมื่อกี้ผมบันทึกแล้วดูว่ามัน มันยังเก็บไว้อยู่ไหม ค่าค่าที่ผมตั้งเมื่อกี้อ่ะยังเก็บไว้ทีนี้ลองไปเปิดดูช่องปกตินะครับตัวนี้ผมยกเลิกออกไปไม่ไม่บันทึก นะผมลองไปเปิดดูช่องสามสิบสามดูนะครับ เห็นไหมฮะช่องสามสิบสามเปิดได้ปกตินะครับ เปิดได้อันนี้คือการกำหนดแต่ปัญหานะครับ ตรงนี้มันก็จะดีอย่างหนึ่งคือเราทำตรงนี้แหละเรากำหนดค่าตรงนี้มันได้แต่ปัญหาก็คือว่ามันไม่สามารถ ที่จะ โอ ที เอ ได้และเวลา แข่งบอลหรือว่ามีอะไรเขาล็อกรหัสเนี่ยเราก็ต้องมานั่งแก้ bit key กันเห็นไหมฮะแก้ bit key กันบอลเวลาบอลมาแต่ละทีแก้กันแทบเป็นแทบตายนะบางทีก็แก้ไม่ทันนะครับ bit key ส่งมาแก้ไม่ทันรุ่น Sx ของเราทำให้มัน โอ ที เอ อัตโนมัตินะครับ อรอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะปิดเครื่องก่อน เดี๋ยวผมจะปิดเครื่องนะครับปิดนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเครื่องไป อัพซอฟต์แวร์ให้มันเป็นค่ายอื่นนะครับ มันไม่ใช่ PSI เลยนะครับ ต่อไปจะไม่ให้เป็น PSI แล้วจะให้มันเป็น Thaisat นะครับเพื่อที่จะให้ เครื่องมันอัพ โอ ที เอ อัตโนมัติเพราะว่า Thaisat เขายังไม่ปิดระบบนะครับเขายังส่งซอฟต์แวร์เข้ามาให้ โอ ที เอ ก็หมายถึงว่าให้มันจูนค่าอัตโนมัตินะครับผมจูนโปรแกรมจูนซอฟต์แวร์อัตโนมัติอยู่ โอเคผมถอดปลั๊กนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ ถอดปลั๊กของกล่องแล้วก็ถอดสาย ถอดสายสัญญาณออกนะครับ ถอดออกเลย ทีนี้เอากล่องนี้นะครับไปที่คอมพิวเตอร์นะครับปกตินี่เราจะ โอ ที เอ ด้วยจานดาวเทียมนะครับ ที่มันเสียบแจ็คเข้าไปตรงนี้นะครับแต่ว่าครั้งนี้นี่เราจะมา โอ ที เอ นะครับด้วยการเสียบสายตรงอัปโหลดนะครับตรงแจ็คตรงนี้นะครับผมแจ็คตรงนี้นะครับมันจะมีการอัพ โอ ที เอ ผ่านคอมพิวเตอร์แล้วก็อัพ โอ ที เอ ผ่านเครื่องต่อเครื่องนะครับ พี ทู พี แล้วก็ตัวนี้วันนี้นะครับเราจะมาอัพผ่านคอมพิวเตอร์นะครับผม จะมาอัพอ่าน ผ่านโดยการใช้แจ็คตัวนี้นะครับผมตัวนี้คือ ยู เอส บี ซี เอช สามสี่หนึ่ง นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ผมก็จะต่อสายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือใช้แค่สามสายนะครับ ใช้แค่สามเส้นอ่าอีกเส้นหนึ่งถอดออกตัวไฟห้าโวลต์นี่ถอดออกนะครับ ปกตินี่มันจะมี ตัวนี้นะครับเห็นไหมไฟห้าโวลต์ นี่ไฟห้าโวลต์ ของกล่องตัวนี้นะครับมันก็จะสลับกันนะครับจะสลับกันแบบนี้ อันนี้แล้วผมจะเสียบสีแดงสีแดง สีแดงมาด้านนี้นะครับ นี่ฮะมันจะสลับกัน นะครับสีแดงนี่คือ ที เอ็กซ์ นะครับ คือ ที เอ็กซ์ ตัวนี้ ที เอ็กซ์ นะครับ แต่ตัวนี้ ฝั่งทางนี้จะเป็น อาร์ เอ็กซ์ นะครับ อาร์ เอ็กซ์ นะครับสีแดง อาร์ เอ็กซ์ แต่ฝั่งทางนี้จะเป็น ที เอ็กซ์ นะครับ ส่วน สีเหลืองนะครับ สีเหลืองตัวนี้นะครับตรงกล่องจานดาวเทียมเนี่ยสีเหลืองเนี่ยจะเป็น ที เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ ออกมาตรงสีเหลืองตรงนี้เป็นตรงกลางฮะสีเหลืองตรงนี้เป็นตรงกลางเป็น อาร์ เอ็กซ์ คือมันไขว้กันนะครับเขาเรียกว่า peer to peer นะครับ พี ทู พี P peer to to ก็คือเลขสองหรือถึง P ก็คือ peer เครื่องต่อเครื่อง หรืออันนี้เครื่อง เครื่องกับเครื่องคอมอ่ะ กล่องนะฮะกล่องกล่องจานดาวเทียมกับคอมพิวเตอร์นะครับ นะติ๊กติ๊กติ๊ก อ่า อ่าทีนี้มาเปิดโปรแกรมนะครับลองเปิดโปรแกรมดูนะครับแต่มันคลิกปุ๊บทีนี้มาดูที่คอมสามนะครับ คอมเห็นไหมมันจะมีคอมสามขึ้นมากด ต้องกำหนดเป็นคอมสามนะครับทีนี้เลือกกันเป็นคอมสามทีนี้กล่องตัวนี้นะครับกล่องตัวนี้มันเป็นเอ่อ Sx เนาะ เป็นกล่อง Sx ทีนี้ ผมก็ไปที่ browse นะครับ ไปที่ browse Okx Sx นี่ได้หมดเลย S เก้า ได้หมดเลยชิปตัวนี้ห้าแปดหนึ่งห้านะครับ ลงซอฟต์แวร์ชื่อ Thaisat นะครับเป็นกล่องของ Thaisat Auto C Band K U Band นะครับ เดี๋ยวจะเปิดดูชิปให้ดูนะครับว่าชิปตัวนี้มันเป็น ห้าแปดหนึ่งห้า หรือ ห้าแปดหนึ่งสอง เราก็ต้องเลือกให้ถูกนะครับมันจะมี ห้าแปดหนึ่งสอง แล้วก็ ห้าแปดหนึ่งห้า นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดดูชิปให้ดู เดี๋ยวจะแกะออกมานะฮะถอดน็อตออกสองตัว ชิปในกล่องนะครับชิปตัวนี้ นะครับ เล็กมากเลย เล็กกระจิ๊ดลีดเนี่ยชิปตัวนี้เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ ซูมให้ดู เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับซูมเห็นไหม ห้าแปด หนึ่งห้าเห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะต่อสายแจ็คเหมือนเดิมนะครับ สีแดงนะครับหันมาทางสายสัญญาณนะครับเสียบเข้าไปนะครับ จากนั้น ยู เอส บี เสียบเข้าเหมือนเดิมนะครับฟังเสียงเอา ตึงตึงตึกอ่า เดี๋ยวหันมาก็ได้หันมา นี่นะครับ เสียบนะครับ อ่าตึงตึงตึง นะครับตัวนี้เราเลือกของตัวนี้นะครับ เราเลือกนะครับเมื่อกี้ชิปนะครับ มันเป็น ห้าแปดหนึ่งห้านะครับเราเลือกพอเลือกเสร็จแล้วก็กด Open นะครับ Open จากนั้น เราก็เลือกคอมสามอยู่แล้วเราก็กด next นะครับพอกด next เสร็จแล้วนะครับเราก็มาเสียบปลั๊กเลยนะครับพอกด next เราก็มาเสียบปลั๊กนะครับ นะผมจะกด next นะครับกด next ปุ๊บทีนี้กด next เสร็จแล้วเสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊กปุ๊บเครื่องทำงาน ปุ๊บทีนี้โปรแกรมมันก็จะทำงานนะครับ เราดูโปรแกรมนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับโปรแกรมมันจะปื๊ดทำงานของมัน อ่านี่นะขึ้นไปแล้วขึ้นแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นะครับ นี่คือกล่อง P อ่า PSI นะครับ Sx นะครับ นะครับ มันก็จะแปลงให้เป็น Thaisat นะครับ แปลงให้มันเป็น Thaisat นะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ จนให้มันครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้กล่องตัวนี้พอเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปลองกด next นะครับ ให้ปิดนะฮะให้ปิดไม่ใช่ให้สตาร์ท บอกว่าให้ปิดนะครับอ่าผมก็กด finish แล้วก็ปิดก็คือถอดปลั๊กออกเลย ถอดปลั๊กออกอ่าถอดปลั๊กออกแล้ว กล่องดับแล้วทีนี้ทีนี้ก็ถอด ยู เอส บี ตัวนี้ออกนะครับ ถอดออกเลยนะ จากนั้นก็เอากล่องนี้ไปลองนะครับเอากล่องมาแล้วนะครับ ก็ลองต่อสายดูนะครับ ต่อสายให้เรียบร้อยนะครับ แต่เพิ่งเปิดเครื่องนะครับ ต่อสายก่อนนะครับ ต่อสายต่อสายสัญญาณนะครับ ต่อให้เรียบร้อยทุกอย่าง จากนั้นก็ค่อยเปิด ค่อยเสียบปลั๊กนะครับ เสียบดูนะครับว่า มันจะ อัพ โอ ที เอ ให้เราอัตโนมัติเหมือนดังที่ผมพูดไหม นะครับเอารอสักครู่หนึ่งอ่ะขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้ว ทีนี้ดูว่าการอัพ โอ ที เอ มันจะอัพให้เราหรือเปล่า จุดมุ่งหมายของเราก็คือต้องการให้แปลงร่างให้มันเป็น Thaisat แล้วก็ให้มันอัพ โอ ที เอ เอง นะครับ ให้มันอัพ โอ ที เอ โดยที่เราไม่ต้องมากำหนดค่าให้มันวุ่นวาย ให้มันอัพให้เราอัตโนมัติ ไม่ว่าจะติด bit key หรือรหัสอะไรต่างๆ ให้มันอัพเนี่ยมันก็ว่ารับข้อมูลอ่ามันบอกเราบอกว่ารับข้อมูล โอ ที เอ กรุณารอสักครู่ก็รอมัน สักครู่หนึ่งมันจะมีแถบขึ้นมาแล้วก็เปอร์เซ็นต์ขึ้นมานะครับ เห็นไหมพอรับซอฟต์แวร์รุ่น สามแปดแปด นะครับ มันก็จะอัพ เปอร์เซ็นต์ขึ้นไปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็จะบูตเครื่องใหม่ แล้วมันก็จะสามารถเปิดได้ตามปกติ ไอ้ bit key ที่ติดอะไรต่างๆ มันจะเคลียร์ให้หมดเลยนะครับ เคลียร์ให้เราหมดเลยนะครับเนี่ยมันจะรีเซ็ตเครื่องใหม่นะครับ ของใครที่ติดรหัสติดอะไรนะครับ พอลงตัวนี้เสร็จปุ๊บ มันจะทำการเคลียร์ระบบ ติดโปรแกรมติด รหัสอะไรต่างๆ หรือมีปัญหาอะไรต่างๆ มันจะเคลียร์ให้หมดเลยนะครับ เราไม่ต้องไปทำอะไร ซอฟต์แวร์ที่เขาส่งมาจาก บริษัท Thaisat นะครับ ศูนย์ Thaisat เขาจะเคลียร์ bit key ให้เราหมดทุกช่องนะครับ แล้วก็รอดูอย่างเดียว เห็นไหมครับ เนี่ยแล้วก็กด แต่เราก็ยังใช้รีโมทของ PSI เหมือนเดิมนะครับ มันสามารถเปิดได้ทุกช่องนะครับ ติดรหัสเนี่ยมันจะเพิ่มช่อง T-Sport อะไรมาให้เราหมดเลย คือรหัส bit key อะไรที่มันติดอยู่ไม่ต้องไปซีเรียส มันเคลียร์ให้เราหมดเลย เคลียร์ให้เราทุกอย่างทุกช่องเลย เนี่ยสบายไปเลยนะครับ เนี่ย ไม่มีปัญหาเลย ได้หมดเลย อืม ได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ นะ โอเคนะครับ ยังไงก็ผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ใครสนใจอยากจะแก้ไขนะครับ สามารถเอามาให้ผมแก้ไขได้นะครับ ผมส่งมาได้นะครับ ส่งมากับหาผมนะครับที่อยู่อะไรก็ทักเข้ามาเลยนะครับผม หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ด สาม สี่ นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ดศูนย์สี่เจ็ดสามสี่ นะครับช่างคมนะครับผม ค่าบริการก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขนส่งนะครับขนส่งก็ก็ ออกค่าส่งให้ผมด้วยนะครับไม่น่าจะเกินร้อยหนึ่งหรอกค่าส่งนะครับ ยังไงก็คลิปนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ อย่าลืมนะครับกระดิ่งแจ้งเตือนกดด้วยนะครับเวลามีคลิปดีๆนะครับจะได้ เตือนนะครับว่าสาระดีๆมาแล้วนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ